เดินทางจากเดอร์บัน หลังจากสนทนากันครั้งสุดท้ายกับคุณพี่จอนไม่กี่วัน ที่เคปทาวน์เราขึ้นเรือขนส่งไปรษณีย์ภัณฑ์ขนาดเล็ก ที่ไม่มีความสะดวกจนแทบจะไม่อยากไปนึกถึงมันอีก หลังจากการเดินทางอันน่าเบื่อและยาวนาน ในที่สุดก็ได้ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยที่เมืองพรีมัธ เพื่อนร่วมเดินทางบนเรือเที่ยวนั้นไม่น่าสนใจเลย ข้าพเจ้าลืมพวกเขาไปเกือบทั้งหมด มีผู้หญิงคนเดียวที่ยังจำได้ ข้าพเจ้าเดาว่าเธอต้องหาเลี้ยงชีพ ด้วยการเป็นผู้หญิงรับใช้ในร้านเหล้า เพราะเธอมีเส้นผมที่ปกติธรรมดา ดูยุ่งเหยิงอยู่เสมอ ถึงอย่างไรเธอก็เป็นภรรยาของพ่อค้าเหล้าไวน์ที่ไปแสวง